ประธานจุดธูปเทียนก็เรียนเชิญแขกผู้เกียรติทุกท่านก็พนมมือขึ้นพร้อมกันเนอะ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
สรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัม
ปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยา อาทินนาทนาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉา จาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สา ธุ ครับต่อจากนี้ไปก็ขอตั้งอกตั้งใจฟังธรรมครับเนาะท่านพระอาจารย์เพิ่งจะได้เทศน์ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ยินได้ฟังนะครับครับผมเราจงตั้งอกตั้งใจฟังครับเน้อเพื่อจะอุทิศส่วนบุญ ส่วนกุศลผลบุญตานั้นนี่ไปจุไปจอดไปลอดไปถึงไปเกิงยังจิตตะดวงวิญญาณ ของสามเณรณัฐชัยเก่งรุ่งชัยนะครับแม่นว่าจิตตะดวงวิญญาณสามเณรณัฐชัยเก่งรุ่งชัยได้หู้ได้ทราบแล้วก็ขอมารอรับเอายังกุศลผลบุญตานที่ท่านพระอาจารย์พระครูสังฆรักษ์สุพนัสภูริวัฒโน เจ้าอาวาสวัดท่าขัวได้ทำบุญตานไปหาในวันนี้นะครับ พระมา พระมาจโลกาธิปติสัมปติกตังสเลติวารังอายาจทาจันติทา สัตตปรสังฆาสาธิก เตเตทุธัมมังสาธุอนุกัมปิมังปะจังอาราธนังกาโล มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัม พุทธัสสะนะโมตั สสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกุศลธัมมาอกุศลธัมมาอัพยากตาธัมมากตเมธัมมากุศลายสมิงสมเยกามาวจรังกุศลังจิตตังอุปันนังโหติโสมนัสสะกตัง นะสัมปยุตตังรูปารมณังวาสัทธารมณังวาคันธารมณังวาราสารม วาโพธาปารมณังวา มารัมมณังวายังยังวาปนาราปตัสมิงสมัยเยภาโสโหติอเวเกโกโหติเยวาปนัตสมิงสมัยเย ปิอาติปฏิจสมุปปันนาอโรปิโนธัมมาอิเมธัมมากุศลาปัญจขันธารูป ขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขาราขันโทวิญญาณขันโทตาตถกตโม ยังเกณจิโรปังอติตานาคตปัจจุบันนังอาจาตังวาปหิตาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหิตังวาปเนตังวายังตัวเรวาสันติเกวาตเตกัจจังอภิสัญโยหิตวาอภิสังคิปิตวาอายังจติโรปาคันโทสังฆโหอสังฆโหสังฆหิเตนะอสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปยุเตนะวิปโยตังวิปโยเตนะสัมปยุตังอสังฆหิตังจะปัญญาติโย
วาจปัญญาติ
อายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทริยปัญญาติบุคลปัญญาติกิตาวตาบุคลานังบุคลปัญญาติสมยวิมุตโตอสมยวิมุตโตกุปท ธัมโมอกุปธรรมโมปริหานธรรมโมอปริหาน โมเจตนาปาโปอนุราคณาปาโปโพโทชโนโคตระปัวพโยปรโตอภโยปรโตปาปากมโนอปาปากโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกภเรติโตอรหะอรหันตายปฏิโนบุคโลอุปราปฏิสัจจิกาตปรมาเทนาติอามันตายโย จิกาโตปรมาโตตโตโสบุคโลอุปราปฏิสัจจิกาตปรมาเทนาตินาเหวังวา เพ อาชานาหิเนกหังหันจิบุคโลอุปราปฏิสัจจิกาปรมาเทนะเตนะวัตเรวาตาเพโยสัจจิกาโตปรมาโตตโตโส คโรอุปราปฏิสัจจิกาตปรมาเทนาติมิจาเยเกจิกุสลา
ธัมมา
สัพเพเตกุสลมัวลาเยวาปนากุสลมัวลาสัพเพเตธัมมากุสลาเยเกจิกุสลา
ธัม
มาสัพเพเตกุสลมัวเลนะเอกมัวลาเยวาปนากุสลมัวเลนะเอกมัวลาสัพ
เพ
เตธัมมากุสลาเหตุปัจจโย
อารัมมณปัจจโย
อธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิ
จย
ปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชา จโยมาคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโยอัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิคตปัจ
จโย
อวิคตปัจจโย อนิจจวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรจันติเตสังอุปสมโมสุโข
โอเค นี้ท่านพระอาจารย์ได้มีเมตตาเป็นอย่างยิ่งนะครับ อยู่ที่มหาวิทยาลัยก็มีเมตตา ให้ถวายความรู้แก่พระนิสิต เมื่อลูกศิษย์จากไปก็มาแผ่บารมีธรรมแผ่บุญแผ่กุศลให้ลูกศิษย์ด้วยครับ นี่ก็ถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่ไม่มีที่ไหนในโลก เราดูแลนิสิตจนถึงวาระสุดท้าย ส่งคุณพระอาจารย์เป็นอย่างยิ่ง สามเณรณัฐชัยได้เอนะครับวิชาธรรมะภาคปฏิบัตินะครับรูปที่สองครับพระอาจารย์ครับ พระอาจารย์บอกว่าสามเณรณัฐชัยตั้งใจเรียนปีนี้เลยถวายเอนะครับพระอาจารย์ ครับลำดับสุดท้ายขอนิมนต์
ก็เป็นสุขของพี่น้องทารกนะครับ ผมก็ขอเรียนเชิญ พระสุนทรครับ ให้ได้สวดเลย
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ สีลิสเนจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอาทาสิเมอากาสิเม ญาติเมตา สกาจะเมเปตานังทากินังทาจาโพเปกตมโนสรังนายโรนังวาโสโก ยาวัญญาปริเทวนานัตังเปตานามาทายะเอวังติตันติยาท Ayañca kho
dakkhiṇā
dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu
sabbamaṅgalaṃ,
rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
Bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.
ก็วันนี้ในนามของ